ปรากฏว่าได้ยินเสียง กังวานอยู่ในหู เอ่อออกไปแม่ จะเข้ามาทำไม ยุงมันหลายฟ้าออกไปแม่ เพื่อนว่าอย่างนี้ค่ะ
ท่านว่าอย่างนี้
อ๋อสงสัยปู่กับย่าเพื่อนเป็นห่วง
แล้วแล้วกุ้งไม่กลัวบ่กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงได้ติดตามมากับนักกุ้งเนาะครับผมเนาะ
มั้ง
มาขอโชคขอลาภนำดอนปูตาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเป็นหยังต้องมาที่ดอนปูตา เพราะว่าครั้งหนึ่งนะกุ้งเว้าสู่พอเที่ยงฟังว่า ช่วงโควิดเข้ามาใหม่ๆครับผม ปรากฏว่านะกุ้งขัดสนเหลือเงินทองก็เลยมาขอนำดอนปูตาครับผมพอกลับเมื่อบ้านตกเย็น มีสองตายายนำไปหานะกุ้งถึงบ้านเลยเอาปลาคอตัวบักใหญ่ไปให้งวดนั้นเลขออกเก้าสองนะกุ้งได้เต็มๆเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ นะกุ้งเขามาอีกครั้งหนึ่งมาขอโชคขอลาภพอเที่ยงต้องติดตามมาเอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราถ่ายไปเบิ่งเรื่องเล่าน้ำกันครับว่า นะกุ้งจะขอโชคขอลาภให้พี่น้องได้เลขเด็ดๆตัวใดไปเป็นแนวทาง ครับผมเนาะเอาก่อนไปชมคลิปกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ไอสตาร์ channel เนี่ยเด้อครับผมท่านผู้ชมอีกอย่างกะพอเที่ยงมีเพจแล้วครับผมซื้อเพจช่องสตาร์ดา channel ท่านใดอยาก เข้าไปเบิ่งกะซอยฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องเล่าไปติดตามตัวเลขกับนักกุ้งพร้อมๆกันครับพอเที่ยงเลยครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ ลูกชื่อนางแสงเดือนสถานทิพย์ มาขอเมตตาบารมี เจ้าปู่ ดอนปู่ตา และเจ้าย่า ขอเมตตาบารมี แห่งองค์ เจ้าปู่และเจ้าย่า ขอโชค ในงวดวันที่สิบหกมีนา ขอเจ้าปู่และเจ้าย่า ให้โชคให้ลาภด้วยความเมตตา และเจ้าย่าผู้มีเมตตา ได้เคย ให้ลูกเมื่อนานมาแล้วเมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วเจ้าค่ะ แต่ลูกก็แปลปริศนาไม่ถูกงวดนี้ ถ้าจะให้ในความฝันขอสามตัวตรงๆเลยเจ้าค่ะไม่เอาปลาไม่เอากระมังอีกแล้วเจ้าค่ะเพราะลูกแปลไม่ถูกว่าเป็นการรบกวนเลยนะเจ้าค่ะ นึกว่าเมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ครับนะกุ้ง พอเที่ยงอยากหูจักว่าเป็นหยังนะกุ้งต้องมาขอโชคขอลาภกับจอมปูตาอยู่ตรงจุดนี้
เคยมาเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
เป็นเป็นช่วงที่พูดให้พ่อเทืองฟังเป็นช่วงที่โควิดเข้ามาใหม่ๆใช่ไหม
นานกว่านั้นอีกจ้ะ
ทำไมถึงได้เข้ามาหาท่านช่วงนั้น
ก็เอ่อมีความทุกข์ขัดสนการเงินการทองนี่แหละจ้ะ เมื่อก่อนลูกเรียนหนังสือจ้ะ
อืม อ๋อ
จ้ะลูกเรียนเอ่อวิทยาลัยโปลีหาเงินคนเดียวจ้ะคราวนี้หาเงินก็ไม่ทันก็อยากมีโชคมีลาภอยากถูกหวยรวยเบอร์ พอได้ยินแบบนั้นเอ่อเพื่อนก็บอกว่ามีคนคนหนึ่งเพื่อนบอกว่าอย่าเข้ามาคนเดียวนะเพราะว่าปู่กับย่าเพื่อนน่ะอยู่ป่ารกแล้วก็ผีดุด้วยเพราะว่า
ว่ะ
เอ่ออยู่ท้าย <laughs> ผีดุ <laughs> เออตอนนั้นช่างกุ้งก็เขาเรียกว่าอ่าว่ายังไงดีเขาเรียกว่า
เข้าตาจน
เออเข้าตาโจร
มันหันไปไหนก็ไม่เจอแล้วใช่ไหมไม่หาทางออกไม่มี
<laughs> มันตัน มันมืด
อ๋อ
สงสัยถ้าผีนั่งโต๊ะอยู่นี่ก็คงจะมากราบผีขอเนี่ยถ้าผีให้แม่น
<laughs> เข้ามาคนเดียวใช่ไหมงวดนั้น
ใช่เข้ามาไหว้น่ะมาคนเดียวจ้ะได้ธูปได้เทียนมาจ้ะได้น้ำแดงมาขวดหนึ่งค่ะ
แล้วได้แล้วได้ยินว่ามีมีใครนะเกิดมามาทักนะกุ้ง
ในขณะที่จุดธูปเสร็จนะจ๊ะจุดธูปเสร็จแล้วก็ถวายน้ำแดงเสร็จนั่งอยู่คนเดียวก็ก็จุดธูปเพื่อจะดูก้านธูปเนี่ยแหละค่ะว่าอืมเพื่อนจะให้กับก้านธูปเราไหมเนาะตอนนั้นปรากฏว่าได้ยินเสียงกังวานอยู่ในหูเอ่อออกไปแม่จะเข้ามาทำไมยุงมันหลายฟ้าออกไปแม่เพื่อนว่าอย่างนี้ค่ะ
ท่านว่าอย่างนี้
ในหูก็เลยมองดูไปรอบๆเอ๊ะก็ไม่เห็นมีใครไม่เห็นมีคนเลยอ๋อสงสัยปู่กับย่าเพื่อนเป็นห่วง
แล้วนั่นแล้วกุ้งไม่กลัวบ่
มั้ง ความความทุกข์มันดับความกลัวจ้ะในในในตอนนั้นความทุกอย่างมันบีบเข้ามาเอ่อ
อ๋อ แล้วได้ตัวเลขไปจากไหนตัวเลขนักกุ้งได้เห็นที่ไหน
เอ่อ วันที่มาจุดธูปไม่ไม่ได้ตัวเลขจ้ะพอธูปหมดก็หมดความหวัง <laughs>
ก็เลยกลับ
สสุดท้ายก็เลยกลับไปบ้านก็คิดว่าปู่กับย่าเพื่อนเพื่อนจะเอ่อไม่ไม่ช่วยช่างกุ้งหรอกมั้งอย่างนี้
อืม
สองสามวันที่สองวันที่สามจ้ะ
อืม
นอนอยู่คณิฝันในความฝันน่ะเห็นผู้เฒ่าแล้วก็ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งเป็น
เป็นสองตายาย
ใช่จ้ะถือกระมังกระมังใบใหญ่ๆเป็นกระมังสแตนเลสนี่แหละจ้ะมีปลาตัวใหญ่ๆเท่าขาช่างกุ้งเนี่ยไปสองตัวปลาช่อน
อืม อื ม
เป็นปลาช่อนมีเกล็ดถือไปแล้วคราวนี้เพื่อนก็บอกว่าเอาปลามาส่งเอาปลามาให้
อืม
ค่ะเอ่อ ช่างกุ้งก็ดูดูไปรอบๆที่ตากับยายเพิ่นเพิ่นเดินออกมาให้ โอ้โหเหมือนเลยเป็น เป็นเหมือนกับที่ช่างกุ้งได้มาขอโชคขอลาภตรงนี้ละจ้ะเป็นเครือเถาวัลย์
อ๋อเหมือนกับสถานที่ของดอนปู่ตาเลย
ใช่เป็นเครือเถาวัลย์แบบนี้ในความฝันเพราะว่า
อ๋อ
ปู่กับย่า ปู่กับย่าเพิ่นเพิ่นมา แบบออกมาจากป่าป่ารก
อืม
จ้ะออกมาจากป่ารก
แล้วงวดนั้นนักกุ้งถูกหวยไหม
งวดนั้นน่ะช่างกุ้งตีปู่ตีย่าตีผิด
เป็นเป็นตีเป็นตัวไหนนะ
ช่างช่างกุ้งก็ซื้อสองแปด
มันออก
เต็มเต็มหวยออกสองเก้าจ้ะ
ก็คนแก่ก็สองก็มาสองคนเนาะคนแก่ก็ก็เก้าอยู่แล้ว
เออเพราะว่า ถ้าความฝันของของช่างกุ้งเองถ้าเป็นปลามีเกล็ดให้จำไว้ได้เลยว่ามันคือเก้า
อื
จ้ะ
ม
ถ้าเป็นปลามีเกล็ด แต่ถ้าเป็นปลาที่ไม่ไม่มีเกล็ด มันก็คือแปดจ้ะ
อ๋อถึงว่านักกุ้งก็เลยต้องพากลุ่มพ่อเทืองมาวันนี้มาขอโชคขอลาภไปฝากท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ คิดคิดค่ะคราวนี้คิดว่าตัวเองน่ะมันโง่ก็เลย อ่า ไม่ได้มาขอเพิ่นอีกหลายปีพอมาเที่ยวนี้ไม่รู้ว่าเพิ่นน่ะยังจำได้ไหม
ครับครับขอให้นักกุ้งโชคดีนะงวดนี้ให้ได้สามตัวตรงๆนะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับกำลังอันนี้ก็มี
ค่ะโอ้มีน้ำแดงมาแก้ด้วย
เพิ่นมาแก้บนบ่
ครับผม
เพิ่นมาด้วยกันอาจ้าเชิญจ้าเชิญ
ไปเป็นหยังให้ได้แก้มาแก้บนครับผม
โอ้อันผมเพิ่นให้โชคผมครับ
เอา
โอ้
อยู่นี่บ่
โอ้โอ้โอ้
งวดก้อนบ่ครับผม
ปู่ให้โชค
อันงวดห้าสองสามครับ
โอ้หาสองสาม
เอาเอาว่าง
อ๋อเพิ่งมาแก้บนเพิ่น
แม่นครับ
เอามามาขอจังไหนครับเพิ่นไปบอกหรือจะ
ที่รถทานคือครับ
เอาขี่รถผ่านซื้อก็ได้สมบูตัวเลขคือดีแท้
อุ้ยตาย
ผู้เพิ่นให้
อุ
เพิ่นเพิ่น้ให้จังไหนครับเอาบอกให้ฟังแหน่
ยสาธุสาธุสาธุ
บอกให้ฟังแหน่
คือผมก็ขอเพิ่นนี่แหละครับว่าอัน ให้ผมมีส่วนกระดาษมาเด้อปู่
นั่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นอันเตรียมของไว้ให้ปู่ก่อนนะครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะสัมผัสไปบอกไปให้พี่ให้น้องได้ได้ฟังในชมน้ำกันครับผม สวัสดีครับคุณอากาศสวัสดีครับ
ครับผม
อยู่บ้านไหนเนาะนี่ครับผม
อยู่มันย่างเทิงครับ
มันย่างเทิง
ย่างเทิงตำบลไรหน่อยนะครับ
โอ้จังไหนที่ได้พามาตั้งพี่
มาส่งน้ำครับ
มาส่งน้ำอือมือมือนั้นมามาจังไหนคือจังมาว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ
แม่นครับ บอกผมผ่านมาทางนี้พอดีครับผมเพราะว่าผมมาทุกวันจันทร์
ล่ะเฮามาเฮ็ดจังไหนบัดนี้
ผมขี่รถผ่านนะผมก็ขอกับปู่แล้วปู่เอ้ยผมให้โชคให้มาในเด้อครับว่า
โอ้จอดรถลงมาขอเลยแม่นบ่
บ่ได้จอดครับขี่ผ่านมาซื่อๆนะครับ
โอ้ขี่ผ่านซื่อๆเฮาก็บอกไปในรถนั่น
แม่นครับ
โอ้แล้วไปได้เลขจังได๋สันหาหาสองสามได้ได้อยู่ไส
ก็จักเป็นยิบไปยังครับเบรกมากครับ
โอ้เฮาก็ไปเฮาก็ไปเสี่ยงโชคเลยแม่นบ่
ครับผมเสียงสูบเลย
ปรากฏว่าได้เลย
ได้ครับ
อื งวดนี้มาขอน้ำเพิ่นหรือบ่งวดนี้หรือมาแก้บนซื่อๆมาแก้บนไว้แม่นบ่
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ แก่บนมาแก่บนมาขอเข้ามาเพิ่นนำนะครับ
อืมคุณน้าอีหยังเนาะนี่เนาะชื่อเพิ่นชื่อหยังเนาะ
ชื่อเหรียญชื่อจริงครับ
ชื่อจริงล่ะครับผม
อุทัยครับ
โอ้คุณน้าอุทัยเนาะครับผม
ครับผม
เมืองที่ล่ะครับพอเที่ยงอยู่ไกลอีหลีเนาะ <laughs> อยู่ใกล้ๆบ่แม่นอยู่ไกลนะครับบอกไงอันนี้ชื่อพอเที่ยงอยู่ใกล้ครับผมเพียงแต่ว่าก็บ่ได้บ่ฮู้จักก็บ่ฮู้จักอีหลีครับก็เลยบ่ได้มาคุณน้าเพิ่นขนาดอยู่ตำบลไรหน่อยคนละตำบลครับพอเที่ยงขี่ผ่านมาสิเพิ่นยังอธิษฐานก็ยังได้เนาะครับผมเนาะ กับพอเที่ยงก็มั่นใจว่ามื้อนี้ สร้างกุ้งมาขอ น้ำแดงน้ำ เขียวน้ำเปล่ามาอย่างดีนี่จังได้ก็ได้สามตัวคักๆเนาะครับผมเนาะขอบคุณคุณน้าอุทัยครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ชมตัวเลขของ สร้างกุ้งเพิ่นมาขอกับ ปู่ตาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งที่เพิ่นเคยอัด อัตคัดขัดสนครับผมช่วงนั้นกะก่อนโควิดนะกุ้งว่า ปรากฏว่ามาขอเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้ตัวเลขครับแต่ว่ากลับเมื่อบ้านเพิ่นไปนอนฝันเพิ่นไปให้อยู่ในความฝันเนาะแต่มื้อนี้สร้างกุ้งเพิ่นมาเพิ่นจุดธูปเสียงทายให้เลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าธูปเพิ่นมีสี่ตัวครับผมท่านผู้ชม สามหนึ่งแปดสอง ถ้าตัดสามออกก็จะเป็นหนึ่งแปดสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
หรือสามหนึ่งแปด
หรือว่าสามหนึ่งแปดหรือว่าหนึ่งแปดสอง
หรือว่าเลขสองตัวเป็นสามหนึ่งกับแปดสองบ่
หรือสิตัดจังใส่ไหมไม่ได้
เออสี่ตัวแหม
เป็นสองตัวแม่นบ่สามหนึ่งกับแปดสองแม่นบ่
แม่น
เอาครับท่านผู้ชมเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขของสร้างกุ้งที่เพิ่นมาขออยู่กับ ศาลปูตา ซึ่งตอนพอเที่ยงร่างไทยถ้ำอยู่นั่นก็พอดีก็มีนักแสวงโชคเพิ่นขี่รถคนละตำบลเลยครับเพิ่นขี่รถมาส่งน้ำผ่านซื่อๆเพิ่นเห็นมีดอนปูตาอยู่นี่เพิ่นก็เลยอธิษฐานขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อเพิ่นว่ากับบนบานศาลเก่าน้ำแดงเป็นน้ำแดงกับปักสองซ่าไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้พอเที่ยงก็มาเห็นเพิ่นมาแก้บนพอดีเลยครับท่านผู้ชมแต่เพิ่นว่ายังบ่มีตัวเลข <laughs> เฮาก็เอาตัวเลขของสร้างกุ้งนี่ล่ะไปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสามหนึ่งแปดสองหรือว่าสามหนึ่งแปดหนึ่งแปดสอง หรือว่าท่านผู้ชมมัก ตัวใดก็ลองตัดเอาเองลองคิดเบิ่งเอาเองเนาะครับผมเนาะ เอาสุดท้ายนี่พอเที่ยงกาขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel และไอสตาร์ channel ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของสร้างกุ้งมาขอให้อยู่ที่ดอนปูตาเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมสุดท้ายนี่พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับเป็นของค้าขาย เป็นพุทธคุณทั้งด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์ ท่านใดอยากได้ไปบูชาซอยค้าซอยขายกะลองไปฟังจากปากผู้พร้อมๆกันกับพอเที่ยงในเลขครับผม กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พระเจ้าได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างนี่ความเป็นมา คือประเทศไทยเฮานี่มันมีสร้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
อ่ามาพระกษัตริย์องค์ใดก็สร้าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่สร้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือสร้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมาแม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่สร้างสามเสียนทางเอราวัณ
อืม
ทวนมาเปลี่ยนเป็นทรงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมืองเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดหนองสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่าลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย
อืม
กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้สิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
อ่ามันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมา
อืม
กุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน อ่าผู้นึงเร็วผู้นึงช้าบ่ใช่ว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่ดวงธรรมเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น อ่า นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใส่เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ใส่กระต่าเงินจังซี่บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่เออมันมันมันเรื่องบอกว่าอย่าไปสีแล้วไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมัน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 ผิดมันผิดนะทางวินัยทางศีลทางบาปทางเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันมันผิดแฮง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
อ่าจะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าโอ้ยมันคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจจีในเมืองไทยเพราะว่าปูคูนปูซ่าปูมันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปูมะโรงปูบนมาก นะอยู่ ผู้เบานี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีมีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว นั่นมันโน่
ครับผม
นี่ ยังยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย เออ
อืมครับผม
ผู้แม่ออกคือได้นะนั่นหลานสาวเพิ่นอีหลี
ครับ
เออนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นออกจากหลานเพิ่นบ่ได้คันไปแล้วก็เปโลดได้หาน่ะที่บอกไปบ่ฮู้แล้วแล้วแต่ว่าเพิ่นได้คุมอยู่ตลอด
ครับโอ้ยสาธุ
นั่นล่ะความความเป็นมา จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
เอ่อ น้องสร้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ไม่ใช่กองเขาไว้แต่เวลาปลุกเสกอ่านี่น้องน้องสร้างถึงได้มีกองเขาจะไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องสร้างอ่านี่ง่าสร้างหนังสร้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิดอ่าว่าจริงบ่จริงนะเฮ็ดมันเกี่ยวกับสร้าง ในอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านดอนสร้างบ้านมันก็ต้องน้ำสร้าง
สาธุสาธุสาธุ
ตัวขอสร้างนี่ เขาบูชาไปเบิดตัวขอสร้าง อ่าตัวขอสร้างเขาอยู่บูชาเบิดมีหมดเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะน้องสร้าง อย่าว่าเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ให้ลูก